พี่น้องที่เคารพพี่น้องในกรุงเทพและพี่น้องในเมืองต่างๆทั่วประเทศเดือดร้อนคล้ายๆกันทั้งนั้นไปที่ไหนก็มีแต่บอกว่าจะอดตายกันอยู่แล้วเหมือนกันหมดครับมีความรู้สึกอย่างนี้เหมือนกันหมดเศรษฐกิจประเทศไทยเติบโตช้าที่สุดในสี่ปีมานี้เพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมเมื่อเศรษฐกิจมันโตช้ารายได้พี่น้องทั้งหลายก็ต้องน้อยการส่งออกก็โตช้าเดือนล่าสุดนี่ติดลบแล้วครับการลงทุนจากต่างประเทศและในประเทศน้อยมาตลอดห้าปีมานี้เมื่อปีที่แล้วความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจความเหลื่อมล้ำทางด้านความมั่งคั่งเป็นอันดับสองของโลกปีล่าสุดนี้ความเหลื่อมล้ำทางด้านความมั่งคั่งของประเทศไทยแย่เป็นอันดับหนึ่งของโลกนี้ทั้งโลกพี่น้องก็รู้ดีว่าทำนโยบายทำยังไงสำคัญคือประชาชนรู้ว่าเมื่อทำนโยบายแล้วเป็นนโยบายที่แก้ปัญหาประเทศได้และที่สำคัญคือเราเป็นพรรคแรกรัฐบาลแรกในประเทศไทยที่ประกาศนโยบายกับประชาชนแล้วทำตามนั้นจริงๆทุกเรื่อง ไทยรักษาชาติก็จะทำอย่างนั้นต่อไปไอ้ที่เคยมาตะโกนบอกว่าจะตายกันอยู่แล้วจะไม่ได้ตะโกนเพราะจะตายจริงๆการเลือกตั้งครั้งนี้จึงเป็นการเลือกตั้งที่มีความหมายสำคัญผมมาพูดกับพี่น้องบอกว่ามาร่วมกันกำหนดอนาคตประเทศไทยแล้วก็มาบอกว่าพี่น้อง ยี่สิบสี่ มีนานี้เป็นวันชี้ชะตาอนาคตของประเทศไทยการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นการเลือกตั้งที่พี่น้องประชาชนจะตัดสินว่าถ้าจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ต้องเลือกรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตยเท่านั้นจึงจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้จะยืนหยัด ร่วมกับฝ่ายประชาธิปไตยทั้งประเทศสร้างรัฐบาลประชาธิปไตยแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจสร้างประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ